วัยรุ่นว่าไง มีงบเท่าไหร่ครับ
นะอันนี้กี่บาท
อันไหนครับ อันนี้วัดเบสสองร้อยยี่สิบนะ
ตัวนี้ อ๋อเหรอ
ไหนชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวหน่อย
ซื้อกล้าครับ
เฮ้ยน้องคุ้นๆจำได้แล้ว
คอปเปอร์ครับ
คอปเปอร์
น้องครีมค่ะ
กล้า
น้องครีม อันนี้น้อง
กล้าครับ
น้องก้า มีงบเท่าไหร่ มีงบเท่าไหร่ เริ่มต้นประมาณเจ็ดสิบห้า นี่ แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้หกสิบห้าสนใจไหม ราคาถูก ได้ไปทั้งถุงเลยนะ
อ๋อ
อา
ว่าตัว่นี้อยากได้ตัวนี้อ่ะ
ตัวนี้เหรอ น่าจะสองร้อยยี่สิบตัวบัตเบด
โอ้
นาโต้พัทลุง
มัด สองร้อยยี่สิบ
น้องครีมไม่ตกเขาด้วยเหรอครับ
จะเอาเหรอสองร้อยยี่สิบกี่บาทครับ
โอ้อ่ะอ่ะโอเค ลองเรียกดู
อันนี้เปอร์เอาอันนี้ไหม
กี่บาทครับ เฮ้ยตอนนี้รับเบอร์เบิดแล้วเบิดเลยครับ ขายดีที่สุดแปดสิบบาท
อ่าเอาแม่เอาแม่เอาแม่
เอาอันนี้
น้องครีมตกเป็นด้วยเหรอครับ
ไม่กูเอาอันนี้ แค่พาพี่มา
น้องครีมบ๊ายบายหน่อย